การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทททนะครับ จัดกิจกรรม Music and Mutelu Festival สองพันยี่สิบห้า นะครับ พาสายมูสู่ดินแดนศรัทธาสนุกครบทุกศาสตร์ที่สวนชมโขงนครพนมครับ นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเปิด Music and Mutelu Festival สองพันยี่สิบห้า พร้อมด้วยนายธีรศิลป์เทเพนนะครับรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผน ททท ร่วมทำพิธีเปิด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชนนะครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะฮะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่วันนี้นะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนชมโขงนะครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวและกระจายรายได้ไปยังภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยมีการสร้างสีสันบรรยากาศตกแต่งพื้นที่ภายในงาน ให้มีความน่าสนใจกับเรื่องราวความเชื่อความศรัทธา เส้นทางสายบุญและสายมูเตลู ดูดวงนะฮะ เสริมดวงกับหมอดูชื่อดัง เสี่ยงทายนะครับ อาร์ตทอยและ ดี ไอ วาย สินค้ามงคลเสริมโชค สักยันต์มงคลนะครับ สติกเกอร์ tattoo สายมูสุดเก๋นะครับ โซนถ่ายภาพ เอ อาร์ สุดล้ำ สไตล์สายมูเตลูนะครับ กิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการมูเตลู ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ การออกร้านจำหน่ายสินค้า อาหารมงคล อาหารสุขภาพ และ food truck กว่า สี่สิบ ร้าน นอกจากนี้นะฮะยังมีการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง สาม คืนด้วยกันนะครับ ในวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับจะเป็นแน็กนฤพลนะครับ The Rich Man Toy โบกี้ไลออนนะครับ วันที่ สิบ พฤษภานะฮะเป็น Polycat นะครับลานดอกไม้ Anatomy Rabbit นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคมจะเป็น Potato นะครับ เย็นเต็ดและ Slap Kid นั่นเอง ทางนี้นะฮะยังมีไก <coughs> ขออภัยฮะทางนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ภายใต้แคมเปญอีสานหมานคักนะฮะ ชวนนักท่องเที่ยวร่วมสนุกรับของที่ระลึกสุดพิเศษ และรับลุ้น Voucher Must Taste นะครับ จากร้านอาหารคาเฟ่และที่พักชื่อดังของในนครพนม ทางนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Thailand Festival หรือ ทททสำนักงานนครพนมนะครับ ที เอ ที นครพนมนั่นเองครับ